สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารฟุตบอลไทยนะครับ สื่อมาเลเซียนะครับออกมานำเสนอเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองหรือรอบ สี่สิบ ทีมทวีปเอเชียซึ่งแบ่งการแข่งขันออกเป็น แปด กลุ่มด้วยกันนะครับซึ่งจะมีกลุ่มละ ห้า ทีมโดยจะมีการคัดเอา สิบสอง ทีมไปแข่งขันรอบที่สามหรือรอบสุดท้ายของเอเชียเพื่อแย่งตั๋ว สี่จุดห้า ที่นั่งไปแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่กาตาร์พร้อมกันนั้นนะครับทีมที่ผ่านเข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียจะได้สิทธิ์ลงเล่นในเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายโดยอัตโนมัติ ก่อนหน้านี้นะครับโปรแกรมการแข่งขันในกลุ่ม G ซึ่งประกอบไปด้วยเวียดนามซึ่งมีอยู่ สิบเอ็ด แต้มมาเลเซียซึ่งมีอยู่ เก้า แต้มส่วนไทยเรานะครับมีอยู่ แปด แต้มแล้วก็ ยู เอ อี ครับ หก แต้มส่วนอินโดนีเซียครับตอนนี้ยังไม่มีแต้ม ได้ถูกยกเลิกโปรแกรมรอบคัดเลือกเดือนมีนาคมออกไปเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่มีความทวีคูณรุนแรงอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดนะครับด้านของดาโตวินเซอร์พอนส์โจนเลขาธิการสมาคมฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ เอ เอฟ ซี ได้ออกมาเผยกระบวนการทุกอย่างเกี่ยวกับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม G ให้แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนอีกครั้งในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้เกี่ยวกับเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันเลื่อนออกไปในเดือนมีนาคมเพื่อแข่งขันให้เสร็จสิ้นตามโปรแกรมที่จะแข่งขันโดยจะนำเสนอรูปแบบการแข่งขันนะครับจะมีการเตะแบบไหนในช่วงของโปรแกรมเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมกันนั้นการแข่งขันเนี่ยจะต้องเป็นไปด้วยความเรียบร้อยในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะในช่วงเดือนกันยาตุลาพฤศจิกายน หกสี่ เนี่ยแล้วก็มีนา หกห้า จะเป็นการแข่งขันรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายของเอเชียขณะนี้นะครับแม้ว่ากลุ่ม G แม้ว่าจะมีข่าวมาว่าให้ ยู เอ อี เนี่ยเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันในโปรแกรมที่เหลือแต่อยากให้มีสมาชิกในกลุ่มกลับมาพูดคุยกันอย่างชัดเจนอีกก่อนว่าจะเอาอย่างไรเพราะเวียดนามยังคงเป็นทีมเดียวในกลุ่มที่ยังมีจุดยืนของตัวเองคือยังไม่โหวตในการเลือกสนามการแข่งขันเล่นตามโปรแกรมเดิมในส่วนของ เอ เอฟ ซี นะครับจะสรุปวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ส่วนเรื่องเกี่ยวกับว่าจะตกลงกันในกลุ่มไม่ได้เนี่ย เอ เอฟ ซี จะหาสนามแข่งขันซึ่งจะต้องมีการพูดคุยกันอีกครั้งว่าจะมีทีมใดสามารถเดินทางไปแข่งขันได้ด้วยหรือไม่สถานการณ์ของฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม G เวียดนามตอนนี้นะครับมาอันดับที่หนึ่งลงเล่นทั้งหมด ห้า นัดมีอยู่ สิบเอ็ด แต้มส่วนมาเลเซียนะครับอันดับที่สองลงเล่นทั้งหมด ห้า นัดมี เก้า แต้มส่วนไทยเรานะครับอันดับที่สามลงเล่น ห้า นัดมี แปด แต้มแล้วก็ ยู เอ อี ครับ อันดับที่สี่ลงเล่น สี่ นัดมี หก แต้มแล้วก็ส่วนอินโดนีเซียครับอันดับที่ห้าลงเล่น ห้า นัดแพ้รวดนะครับยังไม่มีแต้มโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลกนะครับปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม G ซึ่งกลุ่มแรกนะครับ ยู เอ อี จะพบกับมาเลเซียแล้วก็ไทยจะพบกับอินโดนีเซีย ส่วนอินโดนีเซียครับก็จะพบกับ ยู เอ อี แล้วก็มาเลเซียเนี่ยจะพบกับเวียดนาม แล้วก็ ยู เอ อี จะพบกับไทยแล้วก็เวียดนามพบกับอินโดนีเซียแล้วก็ ยู เอ อี พบกับเวียดนามแล้วก็ไทยเนี่ยพบกับมาเลเซียนะครับ สำหรับข่าวต่อไปอาซึโตะอูชิดะอดีตดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ตำนานสโมสรฟุตบอลกวางเขาเหล็กคาชิมะแอนเลอร์ที่ประกาศ retire การค้าแข้งด้วยวัย สามสิบสอง ปีพร้อมกับเดินหน้ารับงานคุมทีมเยาวชนทีมชาติญี่ปุ่นในเวลาต่อมาได้ออกมาย้อนเรื่องราวในอดีตที่ยังเป็นนักเตะอาชีพในต่างประเทศสมัยค้าแข้งให้กับสโมสรซันเก้ศูนย์สี่ในเรื่องของเม็ดเงินที่รับเรื่องของเงินโบนัสแต่ละแมตช์นะครับการแข่งขันจำนวนสูงสุดแบบมหาศาล ซึ่งอัตสึโตะอูชิดะนะครับได้เปิดเผยกับเดนซ่าในรายการว่า เงินโบนัสสะสมของทีมชนะแต่ละแมตช์เนี่ยของแต่ละเดือนมันจะมีจำนวนหลายล้านจนไม่สามารถถือได้ด้วยมือเดียวในฟุตบอลลีกกับฟุตบอลถ้วยสโมสรยุโรปมันจะมีความแตกต่างกันออกไปตามความยากง่าย แต่เงินชนะในแต่ละแมตช์นะครับมีจำนวนที่สูงมากๆในการเล่นทุกเกมก่อนการแข่งขันผู้จัดการทั่วไปแล้วก็กัปตันทีมเนี่ยจะมีการตัดสินใจเงินจำนวนนี้ในอีกห้องหนึ่งแล้วก็จะกลับมาแจ้งยอดว่าในเกมนั้นๆเนี่ยจะได้จำนวนเท่าไหร่ในทางกลับกันนะครับรายได้เหล่านี้บ่งบอกถึงอาชีพนักฟุตบอลที่มีชีวิตอาชีพค้าแข้งสั้นจึงทำให้มีการต่อรองเพื่อให้ได้รับข้อเสนอที่มากมหาศาลฝีเท้าของนักเตะที่จะดีแค่ไหนในระบบฟุตบอลอาชีพนั้นเงินจะจ้างถูกประเมินออกมาทุกอย่างเช่นการถ้านักเตะเห็นคุณค่าของเงินเดือนก็จะพยายามรักษาความสามารถยกระดับฝีเท้าพร้อมดูแลตัวเองสำหรับอาซึโตะอูชิดะเป็นหนึ่งในนักเตะชั้นดีของวงการฟุตบอลญี่ปุ่นเติบโตในเจลีกกับสโมสรคาชิมะแอนเลอร์ก่อนที่จะยกไปค้าแข้งให้กับสโมสรซานเก้ศูนย์สี่ในเยอรมันลงรับใช้ต้นสังกัดจำนวนหนึ่งร้อยสี่นัดก่อนที่ยกไปเล่นให้กับยูนิโอนเบอร์ลินเคยติดทีมยอดเยี่ยมบุนเดสลีกาฤดูกาล สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม แล้วก็ปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ หลังจากนั้นนะครับเจ้าตัวก็ย้ายกลับมาเล่นให้กับต้นสังกัดเดิมก่อนที่จะประกาศ retire อาชีพนักเตะด้วยวัย สามสิบสอง ปีเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา คำว่าความเชื่อศรัทธาไสยศาสตร์นั้นขึ้นอยู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานจนเป็นสิ่งที่คุ้นเคยและเราเห็นอย่างคุ้นตาเป็นประจำวันเรียกได้ว่าเป็นวัฒนธรรมความเชื่อไปแล้วก็คงไม่ผิด โดยเฉพาะการเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับที่คนไทยมีความเชื่อว่าสถานที่ต่างๆเนี่ยจะมีเจ้าที่คุ้มปกปักรักษาไม่เฉพาะแค่ศาลพระภูมิรวมไปถึงเจ้าที่เจ้าทางอีกด้วย วงการฟุตบอลก็เช่นเดียวกันนะครับกับภาพที่เราเห็นประจำแต่ละสนามนั้นจะมีเวลาการแข่งขันก็จะเห็นบรรดาผู้บริหารสโมสรโค้ชนักเตะไปกราบไหว้ขอพรพระภูมิเจ้าที่แทบจะทุกสนามซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเป็นเรื่องของจิตใจที่ทำแล้วสบายใจมีความฮึกเหิมมีความเชื่อมั่นว่าจะสามารถดลบันดาลสิ่งดีๆให้กับทีมตัวเองได้ ซึ่งนัดล่าสุดนะครับนัดที่ สิบเจ็ด ของการท่าเรือ เอฟ ซี ที่พวกเขานั้นเหมือนจะได้เจ้าที่เจ้าทางดลบันดาลใจผลชนะเต็มๆไม่รวมถึงความมุ่งมั่นทุ่มเทของนักเตะให้กับทีมที่บทเอาชนะสุโขทัย เอฟ ซี อาคันตุกะผู้มาเยือนนะครับได้อย่างเฉียดฉิวบนเส้นยาแดงผ่าแดงช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ เก้าสิบสาม และก็สามารถคว้าชัยเก็บสามแต้มได้สำเร็จ สำหรับข่าวต่อไปสุโชคเลิศวัฒนาโกเมสกรรมการบริหารลำปาง เอฟ ซี ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นข่าวลือในทางที่ไม่ดีเกี่ยวกับสโมสรโดยระบุว่ายอมรับว่าทางสโมสรยังคงค้างเงินเดือนนักบอลคนละหนึ่งเดือนจริงซึ่งก่อนหน้านั้นสโมสรไม่เคยติดถึงสามเดือนอย่างที่เป็นข่าวอย่างเต็มก็สองเดือนสโมสรไม่เคยนิ่งนอนใจแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะไม่จ่ายหรือเบี้ยวใดๆทั้งสิ้นอย่างที่เรารู้กันดีนะครับว่าในสถานการณ์ที่ไม่ปกติและก็ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ผมเชื่อว่ามีอีกหลายๆทีมมากๆที่ประสบปัญหาขาดสภาพคล่องเหมือนกันทางลำปาง เอฟ ซี นะครับก็ได้มีการดำเนินการข้อตกลงแล้วก็นัดจ่ายเงินเดือนที่ค้างคาอยู่ให้กับเจ้าหน้าที่ทีมงานและก็นักฟุตบอลทุกคนอย่างชัดเจนโดยทุกคนได้ตกลงยินยอมด้วยความพอใจและก็เซ็นชื่อไว้เป็นหลักฐานส่วนในกรณีของเควินบรันที่มีการยกเลิกสัญญาและยื่นเรื่องฟ้องไปหาฟีฟ่านั้นเราเพิ่งได้รับเรื่องจากฟีฟ่าในวันนี้ ที่แท้จริงแล้วนะครับเรื่องนี้ยังอยู่ในขั้นตอนกระบวนการการเจรจาแล้วก็ชดใช้ค่ายกเลิกสัญญากับเงินเดือนที่ค้างอยู่รวมไปถึงวันที่นัดจ่ายยังไม่ถือว่าเป็นที่สิ้นสุด ทางเรายอมรับว่ายังค้างจ่ายอยู่แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะบิดพริ้วอย่างไรที่ผ่านมาเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยสถานการณ์ไม่ปกติเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รอบที่สองอยากให้สังคมลองไปเช็คกันดูข้อมูลนิดหนึ่งลำปาง เอฟ ซี ไม่เคยมีเรื่องติดค้างเงินเดือนมีแต่บางเดือนนะครับที่เราออกให้ทุกคนก่อนกำหนดด้วยซ้ำแม้แต่นักฟุตบอลที่มาขอยกเลิกสัญญาเพื่อไปเล่นให้กับทีมใหม่ในตลาดเปิดนัดล่าสุดนะครับเราก็ยินดีที่จะปล่อยไปโดยที่ไม่ได้ติดใจว่าจะมีเรื่องของการฉีกสัญญาที่เหลืออีก สี่ถึงห้า เดือน แล้วก็มีการทยอยจ่ายเงินเดือนที่ติดค้างไปจนเกือบครบหมดแล้วโดยที่ไม่ได้ฉวยโอกาสที่จะไม่จ่ายหรือเอามาหักล้างค่าฉีกสัญญาที่ทางสโมสรก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกได้ ผมถือว่าทางสโมสรได้พยายามดำเนินการทุกวิถีทางอย่างเต็มที่และก็เต็มความสามารถที่จะแก้ไขเรื่องนี้อย่างดีที่สุดโดยไม่ได้เจตนาที่จะบิดพริ้วหรือว่าไม่จ่ายเงินใดๆทั้งสิ้นตลอดเวลาที่ผ่านมา ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยนะครับบอร์ดบริหารลำปางก็เปิดใจถึงประเด็นค้างจ่ายเงินเดือนนักเตะในช่วงนี้ก็ต้องเข้าใจกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ